สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรากำลังเตรียมตัวไปเที่ยวกางเต็นท์จังหวัดสระบุรีนะครับ เรากำลังแวะตลาดซื้อของ เพื่อไปทำกับข้าวกินนะครับ แวะอาจจะต่อตลาดแล้วก็กำลังเดินทางมุ่งสู่ ที่พักนะครับ แวะเซเว่นซื้อขนมซื้ออะไรให้เด็กๆนะครับและเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับพวกวิวภูเขา ตามทางนี่ครับ สวยงามมากครับจากนั้นเราก็เลี้ยวเข้าซอยเล็กๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปทางก็เริ่ม แคบลงเรื่อยๆครับนี่เราถึงตรงป้ายที่เราเข้าแล้วครับ ซึ่งเราก็จอดดูอยู่พักใหญ่ว่าใช่หรือเปล่านะ ใช่ที่พักของเราหรือเปล่า แล้วพอ ฝนตกซะด้วยครับ นิดหน่อย ทางก็เป็นทางดินลูกรังนะครับ ซึ่งพอขับเข้าไปเรื่อยๆเราก็ไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าเป็น ทางที่เข้าไปที่พักจริงหรือเปล่านี่ครับ มันดูลึกแล้วก็ดูเปลี่ยวมากๆครับแต่ขับเข้าไปเรื่อยๆ ก็ลองไปสุดซอยอะครับ ตามป้ายตามทางตาม GPS มา ลองเข้าไปเรื่อยๆนี่ครับ พอถึงเลี้ยวเข้ามาครับผม ก็ค่อยใจชื้นหน่อยครับ เริ่มเห็นรถของผู้ที่มาพักกางเต็นท์บ้างเหมือนกันครับนี่ครับกำลังได้รถเข็นของที่พักครับ แล้วเราก็ทำการขนของนะครับ ได้รถเข็นมาก็ใช้งานนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นภาพทำแบบการกางเต็นท์นะครับ และนี่เราก็ กำลังเข็นของไปที่ลานกางเต็นท์ของเราที่เราเลือกไว้แล้วนะครับ
บ๊ายบาย
ว่าจะเป็นจุดตรงนี้ พอกางเต็นท์เสร็จตกมืดมาเราก็ทำอาหารเย็นกันนะครับ ย่างกุ้ง ถ้าเนี่ยครับ แล้วก็ทำ มาม่าให้เด็กๆทานนะครับ เป็นมาม่าหม้อไฟครับนี่นั่งกินกับพื้นครับ บนโต๊ะมันไม่เร้าใจ นี่ครับ กุ้งชิ้นสุดท้าย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บแล้วก็คืนนี้ราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวมาต่อ part 2นะครับ